ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง ที ซี Channel กันด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมเข้าไปกดกันด้วยนะครับ กดหรือยังครับอย่าลืมกดนะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับตอนนี้ผมกำลังมาดูลุงพลกำลัง เกตที่เกตดินนะครับนะครับ ลุงพลเกตดิน เกตดินที่บริเวณลาน องค์พญานาคแล้วครับนี่ครับ เกตดินนะครับเนี่ยตอนนี้ลุงพล ลุงพลก็เกตดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ดินตรงที่พักของ คนงานก็เกตปรับ แล้วนะครับตอนนี้ ก็ที่ตอนนี้ก็ปรับให้มันเสมอกันนะครับ ลุงพลก็พยายามปรับให้มันเสมอกัน ลุงพลขับรถไถได้เก่งมากเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ